สิบบุคคลหรือกองทัพนะครับที่พร้อมจะช่วยเหลือลูฟี่ในการขยี้ฝั่งรัฐบาลโลกในศึกสุดท้ายเพราะตอนนี้นะครับก็มีการปูบทมาสหวานเจี๊ยบเลยนะครับโอกาสต่อสู้สูงมากๆสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนหลังจากจบภาควาโนะไปนะครับก็จะเข้าสู่บทสุดท้ายภาคสุดท้ายของวันพีชแต่ว่าอีกหลายเกาะเลยนะโดยในตอนนี้ถ้าพูดถึงสิ่งไหนนะครับที่ถูกปูมาสวานเจี๊ยบสุดๆเลยในวันพีชก็คงจะหนีไม่พ้นกับการที่ลูฟี่นั้นเตรียมจะไฟนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกแล้วแหละครับซึ่งเผลอๆอาจจะเป็นศึกสุดท้ายของลูฟี่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีหึ่มๆกันใช่ไหมฝั่งลูฟี่แล้วก็ฝั่งรัฐบาลโลกแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับในตอนนี้เนี่ยฝั่งของลูฟี่นั้นหรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็ใช่ว่าจะเป็นฝ่ายนะครับที่จะไปท้าตีท้าไฟเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะเขานั้นนะครับก็มีหลายคนเลยที่พร้อมนะครับจะยำส้นเท้าใส่อาคาอินุพร้อมจะกระทืบนะครับเผ่ามังกรฟ้าวันนี้ก็เลยจะนำเสนอนะครับเราบุคคลละกันที่พร้อมจะช่วยเหลือลูฟี่ในการต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับในศึกสุดท้ายนะครับวันนี้รวบรวมมานะครับตัวเด็ดๆดวงๆทั้งนั้นเลยแต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจะเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับจะเรียกว่าคนหรือเปล่าเอาเป็นแก๊งกวนละกันนะครับเหล่าคณะปฏิวัตินะครับซึ่งผมขอรวมทั้งดราก้อนและก็ซาโบไปด้วยเลยนะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่เกาะเอ็กเฮดก็ตามทีนะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าดราก้อนหรือว่าซาโบนั้นนะครับยังไงก็ต้องช่วยเหลือลูฟี่อยู่แล้วถ้าลูฟี่นั้นจะต้องปะทะกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับเพราะว่าดราก้อนที่ก่อตั้งคณะปฏิวัติมาเพื่อต้องการนะครับจะโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้าอยู่แล้วก็เจตจำนงเดียวกันนี่ไม่แปลกนะครับจะช่วยเหลือกันอีกทั้งดราก้อนเป็นพ่อของลูฟี่นะครับก็ต้องช่วยเหลือลูกของตนเองนะครับในการต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าหรือแม้กระทั่งซาโบนะครับที่เขานั้นเคยสูญเสียนะครับพี่น้องของตนเองอย่างเอสไปแล้วจึงทำให้ซาโบนั้นก็พร้อมสนับสนุนลูฟี่แน่นอนหากลูฟี่นั้นจะต้องต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งจะเป็นศึกใหญ่นะและเป็นศึกนะครับที่โคตรอลังการแน่นอนนะครับเราได้เห็นฝีมือท่านองค์ท่านอีมใช่ไหมส่งยงส่งยานมานะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ของฝั่งรัฐบาลโลกบอกเลยแหละครับว่าไม่ธรรมดาไม่อย่างนั้นนะครับไม่สามารถครองโลกนี้มาได้นะครับกว่า เก้าร้อย ปีจึงทำให้นะครับการที่มีคณะปฏิวัติในการมาช่วยส่งเสริมลูฟี่ในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกก็คงจะเป็นอะไรที่มันดีสุดๆแน่นอนกับการต่อสู้นะครับเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ดีเลยล่ะมาต่อที่คนที่สองสำหรับเผ่าคนยักษ์ของเอลบาฟซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดิมทีแล้วลูฟี่นั้นก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับดอลลี่แล้วก็โบกี้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้พวกเขานั้นกำลังจะเชื่อมโยงกับเผ่าคนยักษ์นะครับเป็นเพราะว่าเผ่าคนยักษ์เอลบาฟนั้นเนี่ยก็จะมีนะครับทางด้านของซาโลที่เป็นผู้นำในการเก็บนะครับบันทึกต่างๆเลยนะครับที่เกาะโอฮาร่ามาไว้นะครับที่เกาะเอลบาฟนะครับจึงทำให้หากนิโคโรบินไปถึงที่นั่นนะครับมันก็เป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์กัน และถ้าหากนะครับจะแก้แค้นหรือสารเจตจำนงนะครับของนักวิทยาศาสตร์โอฮาร่านั้นนะครับให้มันสืบต่อไปให้ประสบผลสำเร็จก็ต้องต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกทำในสิ่งนะครับที่มันถูกต้องจึงทำให้ทางด้านเผ่าคนยักษ์นั้นก็พร้อมจะช่วยเหลือพวกลูฟี่แน่นอนในการไปต่อสู้นะครับและเป็นกำลังหลักกำลังที่สำคัญด้วยนะเพราะความสามารถต่างๆของเผ่าคนยักษ์นั้นนับได้ว่าไม่ธรรมดาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วนะครับจึงเป็นกำลังหลักที่สำคัญแน่นอนที่จะบุกเข้าไปนะครับในการโจมตีนะครับฝั่งรัฐบาลโลกมาต่อที่คนที่สามสำหรับเผ่ามนุษย์เงือกนะครับแน่นอนแหละครับว่าเผ่ามนุษย์เงือกนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเลยนะครับที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยแน่นอนฝั่งมนุษย์เงือกนั้นเนี่ยก็มักจะถูกกดขี่ข่มเหงนะครับหรือว่าถูกจับไปเป็นทาสโดยเสมอเลยนะครับโดยเผ่ามังกรฟ้านั้นก็ยังมองว่าเผ่ามนุษย์เงือกนั้นยังแบบว่ามีสิทธิหรืออะไรต่างๆนั้นไม่ได้เท่าเทียมนะครับกับคนปกติซึ่งถ้าหากลูฟี่นั้นต้องต่อสู้นะครับกับเผ่ามังกรฟ้าหรือฝั่งรัฐบาลโลกยังไงก็แล้วแต่นะครับฝั่งมนุษย์เงือกนั้นก็ต้องช่วยเหลือนะครับเพราะอย่าลืมว่าจินเบในตอนนี้ก็เป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วจินเบนั้นเป็นที่นับหน้าถือตามากๆเลยนะสำหรับในอาณาจักรริวงูจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยนะครับถ้ามีการต่อสู้จริงๆเผ่ามนุษย์เงือกที่ถูกกดขี่มาโดยตลอดพวกเขานั้นจะต้องลุกฮือขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือลูฟี่นะครับในการจัดการทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกและคงจะเป็นศึกที่สำคัญด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาชนะเท่ากับว่าพวกเขานั้นก็จะสามารถนะครับอยู่เท่าเทียมเสมอกับคนอื่นได้แล้วสามารถขึ้นมาอยู่ข้างบนได้โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรแล้วก็มาต่อที่กลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับแน่นอนแหละครับว่าเด็กผมเด็กผมนะครับแชงก็คงจะโมได้อย่างนี้เลยเพราะว่าแชงนั้นก็เป็นคนที่ปลุกปั้นนะครับทางด้านของลูฟี่มาเป็นผู้ที่มีพระคุณและดูเหมือนว่าแชงนั้นนะครับจะร่วงรู้ความลับต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็คงไม่ได้ชอบหน้านะครับฝั่งรัฐบาลโลกสักเท่าไหร่ด้วยจึงทำให้นะครับหากลูฟี่นั้นต้องปะทะนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกแชงนั้นก็พร้อมจะช่วยเหลือเสมอหากเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญเอาง่ายๆเลยนะขณะตอนที่ลูฟี่นั้นได้เป็นจักรพรรดิใหม่ๆใช่ไหมทางด้านของเรียวคุกิวนั้นตั้งใจจะมาแบบจัดการลูฟี่ใช่ไหมแชงก็มาช่วยเลยนะครับเพื่อให้ลูฟี่นั้นสามารถไปต่อได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยว่ายังไงก็แล้วแต่กลุ่มโจรสลัดผมแดงที่รู้จักลูฟี่มาโดยดีตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าลูฟี่เป็นเด็กยังไงพวกเขานั้นก็พร้อมสนับสนุนลูฟี่หรือช่วยเหลือลูฟี่นะครับพวกเขานั้นอยากจะเจอลูฟี่ที่สุดเลยและนี่ก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีถ้าพวกเขานั้นนะครับจะสนับสนุนในตัวของลูฟี่แล้วก็มาต่อที่กลุ่มที่ห้านะครับกองเรือทั้งเจ็ดนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอันนี้น่าจะได้เวลาฉายแสงของพวกเขาแล้วหลังจากที่พวกเขานั้นนะครับได้ดื่มน้ำร่วมสาบานนะครับว่าจะเป็นกองเรือทั้งเจ็ดหากลูฟี่นั้นมีเพศภัยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่จะมาช่วยเหลือเห็นมาวาโนะเลยเอาแต่เป็นว่าในศึกที่ต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนี้อันนี้จะเป็นศึกที่สำคัญแน่นอนยังไงพวกเขานั้นจะต้องมาช่วยเหลือนะครับบาโทโลมิโอนั้นก็คือเกามือเกาไข่ร้อนแล้วแหละที่จะมาช่วยเหลือลูฟี่นะครับหรือใครๆก็แล้วแต่นะครับล้วนแล้วแต่นับถือนะครับในตัวของลูฟี่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางซึ่งถ้าพวกเขามาจริงๆนะครับจะทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นยิ่งใหญ่มากๆเลยมา สองพัน กว่านะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็จะยิ่งใหญ่สมกับการเป็นกลุ่มของสี่จักรพรรดิเลยนะครับซึ่งหากต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกยังไงก็ต้องมานะถ้าไม่มาเนี่ยบอกเลยนะครับพวกเองออกไปเถอะไม่ต้องมาเป็นกองหนุนหรอกนะ ศึกใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่คิดจะมาช่วยนะครับลูกพี่ของตนเองเลย แล้วก็มาต่อที่กลุ่มที่หกนะครับโมโนสุเกะแล้วก็ซามูไรของประเทศวาโนะนะครับอันนี้แน่นอนนะครับพวกเขานั้นต้องช่วยเหลือลูฟี่แน่ๆอันนี้ผมรวมยามาโตะไปด้วยแล้วนะเพราะว่าพวกเขานั้นนะครับได้รับการช่วยเหลือจากลูฟี่เพื่อปลดแอกนะครับประเทศวาโนะจากไคโด ซึ่งพวกเขานั้นเป็นกองกำลังที่สำคัญมากๆเลยนะครับซามูไรของวาโนะนั้นเป็นที่หวาดกลัวนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกเพราะในอดีตนั้นก็สร้างชื่อเสียงความสามารถต่างๆไว้มากมายเลยนะครับและนี่แหละก็คงจะได้เวลาฉายแสงไม่ได้ไปทำคีโมนะเป็นเวลาที่พวกเขานั้นนะครับจะได้โชว์กับชาวโลกแหละครับว่าพวกซามูไรนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนในอดีตการพวกเขานั้นมีฝีมือจนเป็นที่เลื่องลือนั้นไม่ได้มาเล่นๆนะแล้วก็มาต่อที่คนที่เจ็ดอย่างเวก้าพังอันนี้ค่อนข้างแน่นอนและ confirm แล้วล่ะครับว่าเวก้าพังนั้นตั้งใจนะครับจะเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางและก็ขอให้ลูฟี่นั้นช่วยเหลือเขานะครับออกจากเกาะเอเคนะครับซึ่งถามว่าเวก้าพังนั้นเนี่ยมันดีแค่ไหนโคตรดีเลยล่ะนะฮะนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ฉลาดที่สุดในโลกมีสิ่งประดิษฐ์มากมายเลยนะครับซึ่งเขานั้นเป็นคนสร้างเซราฟิมมาอาวุธต่างๆนะครับมากมายขนานับจึงทำให้นะครับถ้าหากลูฟี่นั้นต้องการกองทัพสักกองทัพหนึ่งที่เป็นแนววิทยาศาสตร์ความสามารถต่างๆเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับการที่ได้สิ่งประดิษฐ์ของเวก้าพังมาในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเป็นอะไรนะครับที่โคตรดีเลยอีกทั้งเวก้าพังนั้นนะครับก็ต้องการสานต่อนะครับเจตจำนงนะครับของนักวิทยาศาสตร์โอฮาร่าด้วยจึงทำให้นะครับมันก็เป็นการดีเลยล่ะที่จะร่วมมือกันนะครับในการต่อสู้และก็โค่นล้มฝั่งรัฐบาลโลกแล้วก็มาต่อที่คนที่แปดนะครับอย่างเซนโทมารุนะครับหรือทหารเรือนะครับที่เข้าพวกกับเวก้าพังอันนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นอนแล้วแหละครับว่าจะมีทหารเรือบางส่วนนั้นนะครับที่แบบว่าเป็นพวกที่ไม่ได้เห็นด้วยกับฝั่งรัฐบาลโลกก็เป็น spy นะครับให้กับเวก้าพังและเซนโทมารุก็คือหนึ่งในนั้นแต่ว่าเซนโทมารุนั้นจะอยู่ในกรณีนะครับที่สำนึกบุญคุณของเวก้าพังนะครับและเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะพวกเขานั้นรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเอาง่ายรู้ภายในเนี่ยเกี่ยวกับฝั่งรัฐบาลโลกมากๆเลยว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นมีอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นกำลังเสริมที่สำคัญของฝั่งลูฟี่หมวกฟางหรือแม้กระทั่งนะครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยการที่พวกเขานั้นจะช่วยเหลือลูฟี่ก็มีโอกาสสูงนะครับเพราะว่าเวก้าพังนั้นก็น่าจะขอนะครับให้มาช่วยเหลือแล้วก็มาต่อที่กลุ่มที่เก้าก็คือเผ่าคุจาอันนี้จะรวมทั้งแฮนค็อกแล้วก็เรรี่ได้เลยนะเพราะเรรี่นั้นเป็นลูกเขยนะครับของอดีตนะครับราชินีนะครับของคุจาซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางด้านแฮนค็อกนั้นก็แทบจะยกทั้งตัวหัวใจนะครับ love ๆเนี่ยให้กับลูฟี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและในตอนนี้เธอนั้นนะครับก็ถูกไล่ล่าจากฝั่งรัฐบาลโลกหากเธอนั้นรู้ว่าลูฟี่จะต้องไปต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับเธอนั้นก็พร้อมจะยกกำลังคนไปช่วยเหลือในทันทีเพราะเป็นศึกที่สำคัญนะครับที่จะช่วยเหลือว่าที่สามีของตนเองในอนาคตก็ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะซึ่งแน่นอนการที่มีแฮนค็อกมาเสริมนะครับบัวเผ่าคูจาเป็นอะไรที่มันทรงพลังและแข็งแกร่งมากๆเลยและจะทำให้พวกเขานั้นนะครับได้เปรียบกับการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกแล้วก็มาต่อที่กลุ่มที่สิบนะครับสำหรับทาฟังก้าลอนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากจะยกนะครับสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาบางส่วนมาเลยด้วยซ้ำแต่ที่มันแบบค่อนข้าง confirm แล้วกันนะครับว่าจะช่วยเหลือลูฟี่ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับลอ ซึ่งทุกคนนั้นก็คงจะรู้แหละครับว่าลอนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอีกทั้งสถานการณ์ในตอนนี้ของลอก็ไม่ค่อยดีนะครับบางทีแล้วมันอาจจะเกิดการทดแทนบุญคุณก็ได้หากลูฟี่นั้นไปช่วยเหลือลอนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ที่ผมบอกไปแหละครับว่าหากมีการต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกเชื่อว่าลอนั้นต้องมาช่วยเหลือเพราะอาจจะมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเจตจำนงแห่งดีด้วยนะครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าหากลอมาช่วยเหลือในครั้งนี้จะช่วยได้มากน้อยมากแค่ไหนเพราะพี่แกในตอนนี้เนี่ยก็ up scale มาโคตรจะเก่งเลยนะครับเป็นกำลังหลักที่สำคัญแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังและก็มันสมองก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิบบุคคลหรือจะเรียกว่ากองทัพก็ได้นะครับที่พร้อมจะมาช่วยเหลือลูฟี่แน่นอนหากลูฟี่นั้นจะต้องต่อสู้ศึกสุดท้ายนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับซึ่งน่าจะเป็นศึกที่สำคัญมากๆเลยเพราะมีการปูบทมาซะหวานเจี๊ยบขนาดนี้นะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคิดว่าจะมีการต่อสู้หรือเปล่าและใครบ้างนะครับจะมาช่วยเหลือลูฟี่หมวกฟางก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีบุคคลที่คุณชื่นชอบหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มานะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ